เราจะมาวัดสเปคถ่าน พัดลมนะผมของเชฟนะผม11 มิล ไม่ใช่ 6 หรือ 7 วะ น่าจะเป็น 7 มิลนะ ส่วนด้านนี้ น่าจะเป็น 4 มิลกว่าหรือ 5 มิลนี่แหละ 4 มิลกว่านะ 4 มิลครึ่ง ตีไปสัก 5 มิลก็ได้ ตัวนี้นะ ถ้าวัดรูเบ้า อันนี้เท่าไหร่ 7 คูณ 7 คูณ 4 ครึ่ง 7 คูณ 4 ครึ่ง หรืออาจจะเป็น 5 7 คูณ 4 ครึ่งนะ
อันนี้แหวนอะไรเนี่ยตัวเนี่ย
4.5 ฮะ
แหวนอะไรน่ะ
แหวนนี่แหละ อ่ะโอเคแค่นี้แหละ